มือการย่างเนื้อนี่สุดยอด
อ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> ไม่ทราบว่าเลียได้ป่ะ
อร่อยทุกอย่างที่นี่
สวัสดีค่ะ พี่เก๋นะคะ mastergay Passion Power Profit วันนี้พามากินร้านลับนะครับต้องจองเท่านั้นนะจะมาสั่งออเดอร์ในร้านไม่ได้ เราสั่งอาหารกันมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นคอนโดเป็นบ้านนะ เป็นเหมือนบ้าน นี่เป็นบ้านนะครับ แล้วก็ชื่อร้านชื่ออะไรคะณมน ณมนนะครับ เข้ามาก็จอดรถ แล้วก็ขึ้นไป นะเราจองไว้5ที่วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะมีมี่มาจากลาวพาน้องมาทานอาหารอร่อยนะ homemade home cooking ไป เขามีครัวด้วย เราแอบดูด้วยได้ แอบดูแอบดู <laughs> เดี๋ยวค่อยไปพูดคุยกันนะคะ <laughs> โอเค ร้านน่ารักนะคะ นี่ private จริงๆ จะเรียกว่าอะไรดี จะเรียกว่าอะไรคะร้านลับ
เขาเรียกเขาเป็นโฮมคุกกิ้ง
Home Cooking นะคะที่มาที่ไปของร้านนี้ เป็นอย่างไรอย่างไรมาปั๊บไม่รู้อะไรเลยนะครับ
เป็นโฮมคุกกิ้งจะต้องจองอาหารล่วงหน้า เราไม่รับ walk in แล้วก็เจ้าของร้านกับเชฟคือคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่สต็อกของสดไว้เลย
ทำ
ลูกค้าสั่งเขาถึงจะออกไปจัดการซื้อของสดมาเพื่อทำ ปกติเขาจะรับประมาณสัก 15-25 คน
ไม่เกินนี้มี 2โต๊ะเนื้อ3โต๊ะเต็มที่
ใช่ค่ะ เท่าที่ทำได้ วัตถุดิบเนี่ยจะเป็นของดี
คุณภาพ
คุณภาพดีแล้วก็ฝีมือดี ฝีมือการย่างเนื้อนี่สุดยอด
คือสายบีฟต้องลองนะ
นี่เลยค่ะ ที่เราเน้นส่วนใหญ่มันเนี่ยจะขาดไม่ได้ก็คือเนื้อ แลมเนี่ยปกติเขาจะสั่งเขาจะมีให้คือ half rack กับ full rack เขาไม่มาทำเป็นชิ้นๆชิ้นๆเขามีอาหารไทยด้วยมีอะไรด้วย แต่ว่า จะอยู่ใน Facebook ของเขาอะ จะมีแล้วก็
โอเค
beef wellington ก็อร่อย ไก่อบก็อร่อย ถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสเนี่ยเราจะสั่งไก่อบ
อ่า
มันเป็นไก่ยัดไส้ อร่อยทุกอย่างที่นี่
วันนี้เราต้องนั่งสีฟ้า เพราะว่าเราชอบสีฟ้า นี่มีน้องมี่มาด้วย พี่เก๋ชวนมานะครับ มาจากลาวนะครับ วันนี้มี่เป็นไงได้แค่กลิ่น หิวมาก นี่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 โอ้โหว้าว หอย เชลล์ นี่อ่ะนี่เลย
สลัดบีทรูท อัพตัวกันเลยนะ
นี่นะครับ บีทรูทนะครับที่ไม่เหมือนใคร
ทั้งหลาย
เป็นไง
พิสูจน์สิทธิ์กันทั้งขี้เกียจไปไปก็อย่างนั้นอ่ะ
เป็นไง นี่ อร่อยมาก
มันแบบ
ต้องพยักหัวตลอดเลยนะ
มานี่นะคะ3จานที่ต้องทาน ของพี่นะ สลัดบีทรูท สลอย หอยเชลล์ หอยแมงภู่ ไวน์ขาว
นี่คือบีทรูทค่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะเอามาทำสลัดนะคะเขาต้องเอาไปอบก่อน
ไม่ เขาต้องมีเวลาของเขาไง
หมดแล้วเหรอ
พี่ตอบบีทรูทเยอะๆ
ลงปุ๊บหมดปั๊บ ไม่ทราบว่าเลียได้ป่ะ อยากเลีย จานต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะหายวับไปกับตาอีกนะคะ เป็นเนื้อ Angus US คือ
S นะคะ
Rib
rib eye
Eye Rib Eye ต้อง US Angus เท่านั้นนะคะ และนี่เป็น fry อะไรคะ
deep fry ค่ะขึ้นชื่อว่ามันระเบิดก็คือมันทอดแล้วก็ ปรุงรส แล้วจะมีเบคอน
มันระเบิด
กับโรสแมรี่ ฝั่งนี้จะแบบ
จุก
medium อันนี้จะเป็น medium rare
โอเค เรามีเดียม
เป็น เกลือทะเล ที่ น้องขายตู้เย็นด้วย
สปาเกตตี้
จบด้วยฟองดูชีส
เนื้อเปรี้ยวเติมเป็น
โทษนะคะพี่ระวังหลังนะคะ
นี่ครับ สุดๆนะครับ ตอนนี้นะคะเป็นเมนูของสตูลิ้นวัว พี่เก๋กินสตูลิ้นวัวนะคะ ต้องกินกับข้าวร้อนๆ แล้วก็ใส่น้ำปลาพริก จะกินเวลากินสตูลิ้นวัวจะกินสไตล์ไทย
ที่นี่น้ำปลายังอร่อยเลยค่ะ
อยากจะบอกเดี๋ยวก็ต้องขอน้ำปลากลับไปด้วยนะ
<laughs> พี่เอาข้าวอีกไหมคะ
นี่นะคะเมนูเนื้อยี่หร่า เกิดมาไม่เคยกิน
หอม
นะครับ ไม่เคยกิน
พี่ได้กลิ่นไหมคะลองชิม หอมมาก
หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหา
ชายใดได้กินแกงแรงอยากให้ไฟฝัน <laughs> ไม่มีชายใดเลย
<laughs> ในนี้ไม่มีชายใดเลยมี
<laughs> หาสักชายหนึ่งใช่ไหม หาไม่เจอ
<laughs>
แถวนี้ไม่มีชายใดค่ะ
ยี่หร่า
ไอ้แหมแซว
เข้มข้นค่ะ
กัญญาก็ไม่ได้คิดถึงเนื้อหรอกพี่เขาคิดถึงโซฟา
ไม่เผ็ด หอมมาก
กับข้าวกันนะพี่เอาข้าวไหมคะ
ไหนเดี๋ยวจะลองกินกับผักไม่เคย
พี่เก๋ลองดู เป็นเมี่ยงอ่ะ
นี่ ลองกินผักกับยี่หร่า
อร่อยพี่เก๋
อิ่มแล้วเหรอ
แรงดีไม่ต้องกินตุ๊กแกดอง
Section นี้ เป็น lamb แล้วนะคะ เป็น lamb
จะได้รู้ว่าแลมอร่อยเป็นยังไงเนี่ย
Lamb ก็กินกับ mint sauce นะคะ
นะ ถ้าใส่ไดแจ๊ในกาแฟมันจะเผ็ด
สวัสดีค่ะ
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 นกณมนค่ะ
นกนะคะ พี่นก ก็วันนี้เก๋โชคดีมากนะคะ ที่มีคนจองมาไม่รู้อะไรเลย เขาบอกว่าอร่อยจะต้องมากินเป็นร้านที่ต้องสั่งล่วงหน้าทุกอย่าง
ต้องค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะรายการของเก๋ก็คือ Eat with Passion เก๋จะพาไปกินแต่ของอร่อยค่ะ เพราะของอร่อยมันทำให้เรามีความสุข
อ๋อ
พี่นกมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงทำร้านนี้คะ
เริ่มแรกเลยก็คือว่าเคยทำร้านเต็มรูปแบบมาก่อน
อ๋อ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันเหนื่อยเกิน แล้วก็คุมอะไรต่ออะไรก็ลำบาก
อืม
นะคะ แต่สุดท้ายก็เลยมาจบลงตรงที่ว่าการที่เราจะต้องแบบว่ามาแบกรับภาระนั่นนู่นนี่ มันก็ไม่ใช่ทำแบบเนี้ยเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งร้านเนี้ยทำมาตั้งแต่สมัยก็ก่อนที่เขาจะมี
อืม อ๋อ
chef's table นั่นนู่นนี่กันใช่ไหมคะ
อ๋อคือเราทำเป็น chef's table มาก่อนแล้ว
ใช่ประมาณนั้น แต่ไม่ได้ถึงขนาดอย่างนั้น 100%
กี่ปีคะพี่นก
เกือบเกือบ5 ปีละค่ะ
แปลว่าเราต้องชอบทำด้วยใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆ คือเริ่มแรกเลยเนี่ย ชอบทำอาหาร
อืม
เสร็จแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนอะไรที่ไหนเลย
เลย
ด้วยความชอบกินอีกเช่นกัน
อือฮะ
แล้วก็มีลูกหลานเยอะ ก็เด็กๆก็จะเป็นแบบหนูทดลองอย่าง
ได้ อืม
เราก็ทำให้เด็กๆทานก่อนทำให้เพื่อนทาน วันศุกร์เราก็จะมีรายการล้างตู้เย็น เรียกเพื่อนมาทาน
คือที่พูดอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเก๋เคยเข้าใจผิด เพราะเก๋จริงๆก็เปิดร้านอาหาร
อ่ะ
มาเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าร้านอาหารฝรั่งเศสร้านอาหารอิตาเลียน
ค่ะ
แต่ทำอะไรไม่เป็นเลย แล้วก็วันหนึ่งก็เจอว่าจริงๆเราชอบกินไม่ได้ชอบทำ
ใช่ มันมีคนชอบทำแต่ไม่ชอบกิน
อืม พี่นกไม่ชอบทานเหรอคะ
ชอบค่ะชอบแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าทานเพราะอยาก ทดลองของที่มันอร่อยแต่ว่าไม่ได้ทานแบบเอา
อือฮะ
volume
เพราะแปลว่าเป็นคนชอบเนื้อด้วยใช่ไหมเพราะว่าร้านนี้ที่เรามาเนี่ยที่เด็ดคือเนื้อ
ถูกต้อง ใช่ค่ะชอบเนื้อครอบครัวเด็กๆก็ชอบทานเนื้อเป็นหลักค่ะ
ชอบหมดเลยเนื้อ ก็เลยโดนใจมากนะคะ เพราะเก๋ก็เป็นแก๊ง beef lover นะ
ค่ะ
ก็โดนหมดเลยทุกเมนู อร่อยมาก มีเคล็ดลับอะไรคะ
คือจริงๆอ่ะเมนูทุกเมนูที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นเมนูพื้นฐานที่แบบทุกคนทราบว่ามันมีนั่นนู่นนี่ใส่แต่ว่าเบ็ดเสร็จสุดท้ายแล้วทุกคนก็ชอบไปเปิด
ใช่ ใช่
YouTube เราคิดมันจะทำได้เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง
ใช่ อ่า อ๋อเหรอคะ
ค่ะมันไม่ใช่คือเขาให้สูตรคุณมาจริงเขาให้ingredient ทุกสิ่งอย่างมาเหมือนกันแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยมันต้องอยู่ที่ลิ้น
อืม
ของผู้ทำแล้วรู้ว่าอะไรมันคือสิ่งที่มันแบบ
โดน
โดน
สลัด
ค่ะ
บีทรูท
บีทรูทซึ่งเป็น signature ของที่นี่นะคะ ส่วนมากใครมาก็จะชอบ คนที่ไม่ทานบีทรูทมาทานที่นี่แล้วบอกเฮ้ยมันอร่อยนี่นา
เอาง่ายๆไม่เคยทานเลยแต่พอกินไปแค่คำแรก คือไม่ปกติเป็นคนไม่ทาน
อ
แต่เมื่อืกี้นี้
ม ถูกใจ
ถูกใจ
<laughs> ดีใจด้วย
แล้วก็กินแบบชนิดที่ว่าแบบมันมีอะไรไม่รู้ที่มันอร่อยคือเอาง่ายเก๋ก็กินมาเยอะนะร้านดีๆร้านดังๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
เอ๊ะแต่มันมีอะไรที่มันเป็นเสน่ห์แล้วแบบกินแล้วคือใช้คำว่าว้าว
ก็มีเทคนิค
ใช่ไหมซึ่งเคล็ดลับถูกไหม <laughs> ต้องมาทานเองนะ
ใช่ เทคนิค <laughs> เทคนิคและเคล็ดลับ ค่ะ
ร้านเนี้ยแต่งน่ารักด้วยแต่งเองหมดเลยป่ะคะ
มัน concept คือเวลาเราเข้ามาที่ไหนแล้วความรู้สึกว่ามันนั่งแล้วมันสบายนั่งแล้วมันเหมือนบ้าน
อืม ใช่มันเหมือนบ้านจริงๆ
มันก็เลยเป็นที่มาของ Feel Like Home ด้วย
แต่สวยสวยกว่าบ้าน
สุดก็
เออคือมันมีอะไรหลายอย่างที่แบบว่าเออถ้าบ้านเนี้ยถ้าเป็นบ้านเก๋ก็คงไม่ได้สภาพนี้
<laughs> Feel Like Home ค่ะ
<laughs> Feel like home ใช่ไหม
ค่ะทุกคนก็เข้ามาก็จะรู้สึกแบบมัน warm มันแบบ นั่งแล้วสบายไม่รู้สึกว่าแบบอยู่มาร้านอาหาร
ใช่ อือฮะ
แล้วก็ concept ก็คือเหมือนเป็นกันเองอะค่ะคือที่นี่นกทำเองนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยข้างในหนึ่งคนล้างจานล้างอะไร
อืม
แล้วก็เสิร์ฟเองด้วยบางวันถ้า
อืม
จองเยอะก็จะมีเพื่อนพรรคพวกเพื่อนฝูงมาช่วยเสิร์ฟนะคะแต่ว่าโดยรวมๆถ้าแบบมีน้อยๆคนเนี่ยแล้วก็จะมีแต่นกเดินไปเดินมา
อ่า
concept ก็คือบางที ไปเสิร์ฟเสร็จปั๊บก็จะบอกกับลูกค้าบอกว่าขอโทษนะคะเราจะหายไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราทำกับข้าวตู้เย็นอยู่ตรงนู้นนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันนึกว่าบางทีมันก็เป็นเสน่ห์
คือเป็น like home จริงๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าตรงนี้นะคะตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วนะเก๋เริ่มรู้แล้วว่า root beer จะไปเอาได้ที่ไหน <laughs> น้ำแข็งเอาได้ที่ไหนคราวหน้าถ้าเกิดบางคนเต็มเราก็จะช่วยตัวเองได้แล้วนะเห็นบอกว่าจะต้องจองมาก่อน
ค่ะ โทรศัพท์มาจองบอกวันบอกจำนวนแล้วก็ล็อกวันไว้ก่อนแล้วก็เราก็จะคุยกันทางไลน์นะคะว่าเรามีอาหารอะไรบ้างส่งเมนูไปแล้วก็ทานอะไรไม่ทานอะไรปรับไปปรับมาจนกระทั่งแล้วก็สั่งก่อนล่วงหน้าเพราะว่าทำคนเดียวนะคะมันก็จะแบบว่าเดี๋ยวมาแล้วมันก็จะลำบากในการจะต้องมานั่งคอย
ซิมัม
ที่นี่ถ้าแบบสวยถ้าที่นี่ถ้าแบบนั่งแบบสวยๆมีที่นั่งครบพร้อมแบบไม่อึดอัดเนี่ยประมาณ
จริงๆกี่คนคะ
14-16 มีกำลังสวยแต่ก็มีคนจองถึง
อ๋อ
25 ก็เคยมีค่ะซึ่งเขาก็ต้องรับให้ได้ว่าเขาต้องมานั่งเบียดกัน
อืม ต้องรอ <laughs> เชียร์เลยนะว่าเคล็ดลับของพี่นกนะคะต้องมาชิมเองนะคะ
แล้วที่นี่ก็มี signature อีกอย่างวันหลังให้มาลองมี beef Wellington
อืมอ๋อรู้ละ
ซึ่งต้องมาลองค่ะ beef Wellington แล้วก็ที่นี่ทำ portion แบบหลายคนทานนะคะค่ะ
ก็ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่นก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ อ้าวเดี๋ยวเราจะต้องมาสรุปเมนูกันนะคะรายคนว่าว้าว10ให้ เมนูอะไร
เนื้อสเต็กค่ะ ว้าว10
ว้าว10ไปเลยเหรอ
สลัดบีทรูทค่ะก็เต็ม 10อยู่แล้วค่ะ
10เลยนะคะ 10 10 10นะคะ
ค่ะ
สายเนื้อนะคะห้ามพลาดค่ะเพราะว่าสเต็กเนี่ยนะคะ สุดยอดมาก ว้าว20ไปเล
โอ้โห ว้าว 20นี่เป็นครั้งแรกนะคะมีว้าว20
ย <laughs> ที่นี่ Premium มากค่ะบอกเลย
โอเค
พลาดไม่ได้
ว้าวสุดหนีไม่พ้นสเต็กเนื้อเพราะเราสายเนื้อ จริงๆเคยมาทานที่นี่แล้วเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว ติดใจสเต็กจนถึงบัดนาวค่ะมาจนถึงวันนี้
พี่ว่า เกิน2 เดือนเพราะพี่เฝ้ารอร้านนี้เกิน2เดือน
อร่อยมาก แล้วก็เกลือนี่มีกลิ่นทรัฟเฟิลด้วยวันนี้เพิ่งทราบเกลือที่จิ้มกับสเต็กมีกลิ่นทรัฟเฟิลเกลือยังอร่อย
เกลือยังอร่อยเลย เกลือทัฟเฟิล
อร่อยมาก
ส่วนพี่เก๋ก็ภาพรวมเลยละกันเพราะว่าโดนทุกเมนูเชลขนมปังจิ้มซะจนแบบอายอยู่นิดนึงนะมันน่าจะเลียฝา <laughs> เพราะฉะนั้น
ทะลุฝา จิ้มทะลุฝา
recommend เลยนะ beetroot salad is a must สเต็ก lamb ด้วยนะคะสตูลิ้นวัวนี่เอากลับบ้านอีกเซตหนึ่งนะคะเนื้อผัดยี่หร่าแต่สิ่งที่เราพลาดยังมีอีกหลายเมนูพี่นกบอกว่าให้มาทาน
บีฟเวลลิงตันอร่อย
beef Wellington คราวหน้านะคะ ก็พี่เก๋ก็พาแต่ทานแต่ของอร่อยเพราะของอร่อยมันทำให้เรามีความสุขโอเคสวัสดีกันนะคะแล้วเจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย